ถวายศาลานี่แหละท่านจะได้มาร่วมสร้าง
เดี๋ยวจะ แบ่งไปไว้ที่นานะ
นะครับเราอนุโมทนาสาธุดังๆเพราะว่าเงินสองแสนเนี่ยมันจะไม่พอมันจะไม่แล้วเสร็จนะครับมันจะได้อีกสักแสนนึงเนี่ยนะครับมันจะแล้วเสร็จนะก็เดี๋ยวเราอนุโมทนาดังๆแล้วก็
แบ่งไปไว้ที่นานะปลากระป๋องคราวหน้าเอามาบอก ขอบคุณมากอร่อย
จะมีผู้
อันนี้อย่าไปทำแกงนะเสียดายนะ
ครับคร่าวๆครับมันกว่าอยู่นะครับแต่ว่าตอนนี้มันอาจจะขึ้นมาบ้างแล้วล่ะอาจจะเป็นห้าหมื่น
ผัดกะเพราคลุกข้าว เสียดายอย่าไปกินนะ
นะครับเราเอาแค่นี้ก่อน นะครับคร่าวๆนะครับทุกท่าน อิ่มแล้วอย่าเพิ่งไปไหน นะครับเดี๋ยวจะมีการนะครับลำ เบิกเนตรนะครับลำ บายสีลำนะครับทั้ง หมู่บ้านจำปาดงนะครับนางลำแต่งตัวแล้วพร้อมแล้วนะครับแต่นะครับขอรออีกสักนิดนึงนะครับแล้วก็ ครับเดี๋ยวนะครับแล้วก็ตามด้วยหมู่บ้านสรศรีนะครับอีกเก้านางลำ นะครับ แล้วก็เป็นชุดที่สามลำเป็น ยูทูบเบอร์นะครับเห็นไหมไม่ใช่เป็นแค่ยูทูบเบอร์นะครับเป็นนางลำก็ได้ นะนะครับทำเป็นทุกอย่างครับยูทูบเบอร์เนี่ยนะครับจะเป็นการช่วยบอกบุญโน่นนี่ประชาสัมพันธ์นะครับมีงานลำนะครับที่ไหนมีงานบอกนะครับขอแรงช่วยไปลำหน่อยนะครับก็จะไปนะครับ ไปหรือเปล่าไม่รู้ผมลำไม่เป็นผมก็พูดไปเรื่อย <laughs> นะครับ เราจะปิดท้ายวันนี้เล่าให้ฟังนะลำเสร็จอะไรเสร็จถวายเสร็จบอกบุญเสร็จนะครับต่อยอดเสร็จ เราค่อยจะแจกนะครับน้ำปลาร้ากับปลากระป๋องนะอยู่นะอย่าเพิ่งไป
นี่นะคะเที่ยวก่อน
อ่าเที่ยวก่อน
เที่ยวก่อนนะอาอีมานะจ๊ะ น้องป้อมอยู่แต่ร้านกาแฟไม่เคยเจอน้องเขาเนี่ยอีเลยฝากน้องนะ แล้วเนี่ยช็อกโกแลตนะต้องเยอะแน่ ไม่รู้มีใครเอาเปล่า
นะครับรับประทานกันใจเย็นๆนะครับ รับประทานกันใจเย็นๆนะครับอ่า
ช็อกโกแลตอะไม่มีใครอยากได้หรอ
นะครับเดี๋ยวรับประทานกันไปก่อนนะครับ
ไม่มีใครอยาก
ท่านพระครูเนตรท่านบอกว่าสวดก็ไม่ได้สวดกินก็กินก่อนว่างั้นนะนะครับผมก็ตกตะลึงเลยตกกระใจนะครับฟังเออเอาอีกแล้วนะเล่นเราอีกแล้ว <laughs> นะครับทานใจเย็นๆนะครับพระท่านยังทานยังฉันอยู่นะครับเราก็ทานไปเรื่อยๆ เดี๋ยวถ้าเราอิ่มก่อนพระครูเนตรจะบอกนะ กินก็กินก่อนอิ่มก็อิ่มก่อนอีกนะ <laughs> นะครับก็ใจเย็นๆนะครับค่อยๆรับประทานไปแล้วก็เดี๋ยวค่อยทำบุญ นะครับต่อยอดกันนะครับผมไม่หวังเยอะหรอกครับวันนี้นะครับหวังปัจจัยจะได้สักสามแสนก็พอใจแล้ว นะครับจะได้ถวายพระครูยงท่านนะครับท่านจะได้ทำให้เสร็จนะครับถ้าเราทำผนังเสร็จหมดรอบแล้วเนี่ย ต่อไปทอดพระป่ามาอีกเราก็จะได้ทำฝ้าใช่ไหมครับ ต่อไปเราก็ทำฝ้าจะได้เป็น ศาลาการประเรียนนะครับสำนักสงฆ์หรือ โอ้ยฝากนะครับสาธุขอบคุณมากนะครับโอ้แม่เขาให้เขาต้มมัดเล็กๆมาหนึ่งมัดนะครับ อ่า พอดีเอาไว้ตอนเพล <laughs> นะครับจริงๆแล้วศาลาเนี่ยอันเล็กก็จริงนะครับแต่ถ้าเราทำเสร็จเนี่ยจะงดงามมากถ้าเรามีโอกาสเนาะสร้างบุญนะครับ ทำฝ้าทั้งหมดนะครับเมื่อคืนนี้นะครับเราได้ท่านที่ถวาย
อันนี้นะ
ท่านที่มอบปัจจัยที่จะติดไฟนะครับสองดวงตรงนี้เป็นไฟพุ่มไฟพุ่มระยะนะครับแล้วก็ติดไฟอีกตอนนี้เรามีงบประมาณที่จะติดไฟแล้วเนี่ยต่างหากกับพระป่า
นี่นะคะถ้วยกาแฟนะ
ครับ
ถ้วยกาแฟ
เดี๋ยวขออนุญาตก่อนนะครับขออนุญาตสักครู่หนึ่ง
ไม่ได้เรียกมาให้เงียบ อ๋อให้เงียบอ๋อ นี่นะถ้วยกาแฟนะ อาอี้นะขอฝากป้าแตนไว้นะ เดี๋ยวลุงพลกลับมาเก็บมาชงกาแฟทานนะคะ แล้วนี่ช็อกโกแลต ของน้องน้ำมนต์นะจ๊ะของน้องน้ำมนต์นะของขวัญปีใหม่นะโอเค อันนี้นะรุ่นสิบรุ่นใหม่ล่าสุดสวยที่สุด รู้ว่าลุงพลออกมาทารอ ไม่ไหลไม่ไหลเพิ่ม
พูดบ่อยไม่ได้ พูดถึงชื่อบ่อยไม่ได้
อันนี้น้องหมิว ช่วยรับให้แม่ ของแม่ก็ได้ของหนูก็ใช้ดีดูว่าแม่ลูกคุยกันเองนะโอเคนะ
ไม่แบ่งกันเรา
เที่ยวก่อนมาไม่มีอะไรให้ปุ๊กอ่ะเดี๋ยวเมื่อเจ้าเนี่ยชดเชยให้เที่ยวก่อนมาก็อยู่แต่ร้านกาแฟนะโอเคนะขอบคุณทุกคนนะขอบคุณไออีด้วย
ครับขอบคุณอาอีอัมพรนะพอดีหยุดเสียงให้ท่านได้พูดขอมอบมอบของขวัญมอบของขวัญให้ ป้าแตนให้กับน้องหมิวอยู่นะครับก็เลยหยุดเสียงไปนิดนึง นะครับ ทานแล้วครับทานแล้วนะครับวันนี้เมื่อวานคนบอกทำไมไม่ทานข้าวไม่ทานข้าวนะครับเมื่อวานไปทานข้างนอกมา
หลับตาหลับตา หลับตาดึงใบใบหนึ่ง ดึงใบใบหนึ่ง
นะครับวันนี้ทานเรียบร้อยแล้วครับเมื่อคืนก็ทานที่นี่นะครับวันนี้ก็ทานที่นี่
ของย่า
นะครับเดี๋ยว
ใบหนึ่ง
กลางวัน
ของใครยังไม่มา
ก็ทานที่นี่แหละคิดว่า
แอนดีไหม แอนดีไหมหมวก
นะครับ
เอาเด็กดีไม่ดี
นะครับแม่ครัวใจดีที่นี่นะครับกับข้าวอร่อยนะครับเพราะว่า
อ่ะของแอนให้พิเศษ
นะครับผงนัว นะครับ <laughs> อันนี้พูดเล่นนะครับพูดเล่นเขาทำอร่อย
แอนทานะรุ่นติดของอีนะ
นะครับเมื่อวานก็เล่นทำน้ำปลาร้านะครับ
ถ้าคนไหนทานะหัวหลงหัวรัก
ลุงป้าปลาร้านัวของลุงพลป้าแตนนะครับมาให้ทำส้มตำ
ดึงดันออกมาสามแท่ง
เดี๋ยววันนี้นะครับอย่าเพิ่งไปนะแม่ๆนะนะครับเดี๋ยวจะมี การ
เรียบร้อยแล้ว
แจกปลากระป๋องชอบกินหรือเปล่าก็ไม่รู้ปลากระป๋องอ่ะนะครับแล้วก็น้ำปลาร้าด้วย
ชอบกินไม่กินแต่รู้ว่ามันแพง
นะครับ จะเป็นน้ำปลาร้านะครับแบ่งไปลองชิมดู
บอกป้า
นะครับพอพอชิมหมดแล้วก็กลับมาซื้อนะครับที่วังปู่มีขายตลอดนะ
ว่าอย่าเอาไปแกง
ราคานะไปถามป้าแตนนะครับเนาะ อัน อันนี้นะครับฝากไว้แต่อย่าลืมนะครับอย่าเพิ่งไปไหนเดี๋ยวพอเราแห่เสร็จเราจะมาถวายต้นอีกรอบหนึ่งแล้วจะทำพิธีต่อยอด นะครับนะอย่างที่ว่าแหละเพิ่งจะได้แสนสี่แสนห้าเองนะครับจะขาดอีกแสนห้านะครับถึงจะครบสามแสนนะครับช่วยกันคนละร้อยสองร้อยนะครับยี่สิบสามสิบถ้าบอกร้อยเยอะไปยี่สิบก็ได้นะครับต่อยอดครับเขาบอกว่า ถ้าไม่ได้ต่อยอดมันมันเหมือนไม่ถึงสวรรค์ยังไงไม่รู้นะครับเหมือนปลูกต้นไม้ให้มันสุดนะครับเหมือนทำบุญเหมือนกันสุดยอดมาต่อยอดนะครับเป็นบุญที่สูงส่งนะครับแล้วก็นะครับใครต่อยอดวันนี้นะครับขอให้เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีนะครับวันนี้ขอให้ถูกลอตเตอรี่ถูกหวย ราษฎรเอาไหมครับหรือจะเอาแต่รัฐบาลนะ นะนะครับรถรถบรรทุกพระมานั่นแหละห้าศูนย์หนึ่ง นะครับแล้วก็เขาในอะไรกันบ้างไม่รู้นะครับในโต๊ะหมู่นั้นเป็นหนึ่งแปดสองใช่ไหมครับ เอาน้อยๆนะครับอย่าไปเอาเยอะเอาเยอะถ้ามันไม่มาแล้วมันจะลำบาก นะอันนี้นะครับฝากไว้นะครับ เอาพอประมาณนะครับเอาสักห้าสิบร้อยนึงก็พอถ้าเป็นสองสามร้อยเนี่ยรวมแล้วมันเยอะนะนะครับหกกับ หรือจะโต๊ดเฮ้ยอันนี้เนาะอันนี้อยู่ในวัดเขาไม่เล่นไม่เล่นการพนันเนาะนะครับพูดผิดไปขออภัยด้วยนะครับเออ เอานะครับถ้า นะครับถ้าเราใจเย็นๆนะครับรับประทานใจเย็นๆนะครับ รับประทานแล้วก็จะมีคนเขาช่วยเก็บนะครับผมเองทานเสร็จแล้วนะครับมือยังไม่ได้ล้างเลยนะครับเดี๋ยวติดมืออยู่ นะครับเอาไว้เก็บไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยไปล้าง ผมผมเองนะครับไม่คิดว่าศาลาหลังนี้จะเกิดได้เร็วมากนะครับเกิดได้เร็ว ไม่มีการทำบุญครั้งใดที่จะเร็วเท่าครั้งนี้นะครับ มันใช้เวลาแค่ประมาณสองเดือน เท่านั้นเองนะครับเกือบจะแล้วเสร็จแล้ว นะครับถ้าสามเดือนสร้างศาลาเสร็จนี่มันโอ้โหปาฏิหาริย์มาก ครับต้องบอกว่าที่นี่นะครับเจ้าที่เจ้าทางเขาแรงจริงนะ นะครับ รู้ไหมครับว่าเจ้าที่เจ้าทางจริงๆอ่ะเรามีคนสองร้อยเจ้าที่เจ้าทางอาจจะสามสี่ร้อยอยู่รอบเราเนี่ยนะเจ้าที่เจ้าทางก็แรงนะครับ เมื่อวานพูดถึงเมื่อกี้นะครับนั่งอยู่ข้างใน ถวายปุ๊บกลิ่นมาเลยหอมนะครับหอมแบบอะไรนะกลิ่นน้ำอบน้ำหอมมาจากไหนไม่รู้นะครับแต่จะบอกวูบหายไป อันนี้จริงๆผมไม่รู้ใครได้มั้งนะนะครับกลิ่นพวกนี้แต่ผมได้กลิ่นตั้งแต่เมื่อวานมาแล้วนะครับผู้ใหญ่หมายผู้ใหญ่เหมาทำธงบอกว่า เราไม่ได้มีแค่นี้นะนั่งอยู่รอบๆเราอีกเยอะมาเลยกลิ่นมาเลยปุ๊บ นะครับท่านที่อยู่รอบๆนี้เนาะนะครับด้วยเป็นจิตเป็นวิญญาณอะไรก็อะไรก็แล้วแต่นะครับยังไงก็ให้แม่ๆเราถูกหวยถูกลอตเตอรี่กันนะวันนี้นะครับ นะจะได้ร่ำรวยกันทั่วหน้านะครับ เราจะได้เป็นหมู่บ้านที่ร่ำรวยที่สุดไหมดีไหม นะ นะครับเอาเดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะครับสักครู่หนึ่งเดี๋ยวเราจะแห่ต้นกันกันครับรอบศาลากันนะครับสามรอบด้วยกัน นะครับเอาใครอิ่มแล้วนะครับก็ นะครับเตรียมตัวนะนะครับแม่ท่านใดที่ลุกไม่สะดวกเดินไม่สะดวกนะครับแห่ไม่ไหวก็สาธุอยู่ข้างใน นะครับคนที่เดินแข็งแรงนะครับก็เดินไปนะครับ ก็ นึกเข้าไปไม่รู้จะพูดอะไรนะครับพุทโธพุทโธพุทโธนะครับพุทโธรวยธัมโมรวยสังโฆรวยอะไรก็ว่าไปอะไรที่มันดีกับเรา นะครับพูดไปนะครับอาราธนาไปเรื่อยๆนะครับมันเป็นบุญเป็นกุศลกับเรา นะ นะครับตอนนี้โดยประมาณนะครับ เอ่อ เราเรา เป้าหมายก็คิดไว้นะครับสองแสนนะครับก็น่าจะได้อยู่หรอกตอนนี้ก็ประมาณ แสนสี่กว่า นะครับถ้าอีกสี่ห้าหมื่นหกหมื่นเนี่ยนะครับผมว่าคงไม่ไกลเกินไปนะครับคงจะได้ นะครับเพราะว่า เอ่อ นะครับแต่ว่าสามแสนเนี่ยมันจะถึงหรือเปล่านะนะครับช่วยกันนะครับแม่ๆครับช่วยกันนะครับ พุทโธพุทโธด้วยกันนะครับให้ยอดมันถึงนะครับให้ยอดมันถึงสามแสนนะตอนนี้ได้แสนกว่าแล้วครับ แสนกว่าแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะบอกบุญนะครับคงไม่ไกลเท่าไหร่หรอก
แล้วมีมีต่อยอดใหญ่กับอิสระอยู่แล้วเนี่ยต่อยอดใหญ่
อ๋อครับครับ เดี๋ยวผมจะมีขันหน้าหากอีกนะนะครับเดินบอกบุญเดี๋ยวคือจะประกาศรายชื่อให้นะนะครับอีกขันอีกต่างหากอีกนะครับเตรียมไว้แล้วขันเงินขันทองนะครับไว้ใส่เงินใส่ทอง อันนี้เดี๋ยวก็นับได้เลยนะครับบาทสวรรค์ นะครับแล้วส่วนจะไปต่อยอดเดี๋ยวเราจะมีขันมาอีกขันหนึ่ง นับนับได้เลยครับ